อ่ะมาลุ้นกันนะฮะทุกคน
โอ้ไม่ต้องกลับบ้านกันเลย
มาแล้วมาแล
สามตั้ว
ว
พี่
แน่นอนแน่นอน
นอนนี่ไหม
วางแน่นอน
ถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวทางโรงแรมให้นอน
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมยายหนิงว่าไง ได้
เดี๋ยวไปหาซื้อเสื้อตัวละ100เดี๋ยวนี้ใส่
ถ้าถูกรางวัลเกิดรางวัลที่สองมาทำไงอ่ะใช่ไหม
เอาพันห้าแล้ว
เราหาเสียงไว้ก่อน
เต็มที่ค่ะเต็มที่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว นะฮะทุกคน มาลุ้นไปพร้อมๆกัน
681
อ๋อเลขท้าย3ตัว เลขท้าย3ตัว
681
อีกนานนะครับ
9บอก
ออกยังไหมอ๊อฟ
ก็09หั่นล่ะ
ไหนอ่ะ
นี่เด้เขาเขาบอกแล้ว
ออกยัง
ใครถูกเลี้ยงข้าว ใครถูกเลี้ยงข้าวเลย
อะไรอะไรยายสมอน
08
โอ้ย
โอ้โหนึกว่าอะไร สุยอีกแล้ว
<laughs> ยายสมอนกรีดลั่น โดนกิน
ซื้อ08แล้ว09
พศเกิดจิ้มเลยนะครับ
โอ้โห เพราะว่าอะไร
อ้าว
แต่ไม่ได้ซื้อ
อ้าว
ผมก็มีถ้าเลขแบบนั้นน่ะ
ไม่ใช่
ลุงจิมเพิ่งจะผ่านวันเกิดมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองทำไมไม่ซื้อ
นั่งรถลุง
พศเกิดลุงจิมนะทุกคน
วันนั้นนั่งรถลุงอ่ะ
โอ้
อุ้ยนั่น
อ้าวอันนี้ล่ะเป็นยังไง
9ครับ
ไหน
นี่
อุ้ยถูกแล้ว
09
ใช่ไหม09 ไหม
แต่ไม่ได้อยู่ท้าย
ยายนี่09จริงๆ
ของแท้อยู่นี่นะครับ
ของแท้
แท้
นี่เฮครับ
แค่นี้ครับแต่ดู
เป็นไงบ้างครับโอเคลั่นเลยนะครับ09
ไม่ให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูตัวอื่น เดี๋ยวมีอันนี้อื่นอีก
ลุงจิมลืมซื้อเลขตัวเอง
เออลุงจิมน่ะดูดิโชคมาถึงแท้ๆ โชคมาถึงจริงๆนะของโอ้
08
07
นี่08
08
ของยายสมอน08
เลย
โอ้โห
เพราะว่าใกล้
ของพี่นวัด07
เปิดนี่เพราะอะไรเพราะว่านั่งรถลุงวันนั้นไง
โอ้ยเฮลั่นเลยนะครับยายสมอนถูกนะครับ08นะครับ
ใช่ผม09เห็นไหม
โอ้โห
09ของแท้เลย
อ๋อ ทะเบียนรถลุงอ่ะ08
ใช่ยายนั่งไปไหนวันนั้นยายก็เลย
อ้าว ทะเบียนรถพี่หนึ่ง09มันอัน
27
อ๋อ
ตอนนั่งรถลุงไปไหนนะวันนั้นยายก็เลยซื้อนี่ โอ้
มีเหรอ
ถอดเอานั่งไปไหนนะวันนั้นอ่ะ
นั่น <laughs> จำไม่ได้นะอายุเยอะแล้วจำไม่ได้
รถลุงก็เลยซื้อ
เดี๋ยว
ไปบ้านแม่นก
ยายเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นเงิน เลขใกล้เคียง2ตัว
ใกล้เคียงเลขสองตัว
เหลือรางวัลที่หนึ่งครับเหลือรางวัลที่หนึ่ง เหลือรางวัลที่หนึ่ง
ยายสมรรอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
สมองจะกลับมาบ้าง
ไม่อ่าน
กลับมายัง
ขอลุ้นหน่อยก็ไม่ได้
โอ้เอ็ดเอ็ดโชว์เลย
ลืมชี้เลขตัวเองครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออ
โอเคครับสำหรับไลฟ์นี้ไว้แค่นี้
เราเพิ่งจัดงานวันเกิดลุงจิมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะ
นี่ลั่นนะครับ
นั่นก็คือพศเกิดลุงจิมนะฮะแต่ลุงจิมไม่ซื้อนะครับ
งวดหน้าเอาใหม่ค่ะยายสมร
เสียดายแทนลุงจิมจริงๆนะฮะ
โอเคครับไลฟ์นี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์นะครับ
อ้าว คุณ พจนาบอกว่าบ่าวต้นให้90อ้าวฝันบอก
สวัสดีครับ
ยังไม่ออกใช่ไหมตัวที่สามค่ะสามตัว
เหลือรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวนอกนั้นออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวคุณพจนาบอกว่าบ่าวต้นให้90นะครับ ฝันบอกหรือว่ายังไงเนาะ นะคุณพจนาได้รางวัลมาจากฝันได้อะไรยังไงมานะบอกว่าบ่าวต้นให้90นะดีใจกับท่านที่มีโชคนะ09นะทุกคนเลขท้าย2ตัวนะออกมาแล้วนะ09นะที่นี่ไม่มีใครถูกนะทุกคนมีแต่07 08เนี่ยอันนี้ก็มี FC หลายคนบอก
น้องออมมาบอกว่า ไอ้น้องต้น
อ่า
ไอ้ ต้นเนี่ย ต้นสตูดิโอไปบอก เขียนให้09เนี่ยมันบอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ยแต่เราหาซื้อไม่ได้
บอกที่ไหนบอกตอนไหนยังไง
มันทักมาตั้งแต่ตอน11 โมงเลยไหมว่าเมื่อคืนก็ฝันว่าน้องต้นมาหา
อ๋อ
เราเขียนเลขให้09
อ๋อ
ต้นสตูดิโอมาหาเขียนเลขให้09เขาบอกตั้งแต่11 โมงแล้วเห็นไหมแต่หาซื้อไม่ได้
ครับ ครับนี่มี FC เม้นมาหลายคนเลยนะฮะ อ๋อนะครับทุกคนนะแต่มันหาซื้อไม่ได้เนาะนะครับ นะก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนอกจาก ดวงของเราเลยนะฮะมันต้องอาศัย นะ ความเฮงนะฮะความฟลุกนะฮะแล้วก็ปัจจัยหลายอย่างนะการที่จะถูกนะ นะฮะมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันต่อไปนะฮะ ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันต่อ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
สาวปางกำลังลุ้นรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
นะฮะเรามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะฮะทุกคน
ที่หนึ่งกำลังจะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะใกล้จะทราบแล้วนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
ใกล้จะได้เฮกันแล้ว ใกล้จะได้เฮแล้วเนาะ
ใกล้จะได้เฮกันแล้วนะฮะรางวัลที่หนึ่งของเรานะฮะออกอะไรเนาะ นะดีใจกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านนะฮะจะถูกมากถูกน้อยก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิตนะครับ นะสองตัวก็ดีใจแล้วเอาตรงๆนะฮะ
ขอให้ FC ถูกเนาะ
เนาะ มันจะได้ชื่นใจนะฮะ มันจะมีเรียกว่าการ นะทำให้หัวใจสูบฉีดนะฮะเวลาเราถูกรางวัลอะไรพวกนี้นะฮะ บางทีบวกลบคูณหารแล้วก็ ไม่เหลือ บวกลบคูณหารแล้วบางทีก็ไม่เหลือนะแต่ว่ามันเป็นความชื่นฉ่ำในหัวใจที่เกิดขึ้นนะมาแล้วมาแล้วอ่ะสปานยก
ยังสองลูกยังสองลูก
โอ้ฉาแท้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
โอ้เขาต้องลุ้น
ลุ้นนานเลยนะทุกคนนะฮะรางวัลที่หนึ่งรอลุ้นก่อนนะฮะ
ลุ้นนาน เหรอ
ครับ
ลุ้นนานถ้าใครเป็นโรคหัวใจนี่ ไม่ให้เล่น
ไม่ควร <laughs> อย่าเล่น
ไม่เล่นนะลอตเตอรี่นี่ โรค
เปิดได้ไหมสาปาน
ได้แล้ว
เปิดได้แล้ว
ใครช่วย
ต้องให้ผู้ชายมาเปิดให้
นะเปิดได้แล้วนะฮะ รางวัลที่หนึ่งกำลังจะออกแล
ลุ้นเล้ยเชียว
ว ลุ้นลุ้นลุ้นไปพร้อมๆกัน จริงจังมากนะฮะสาวปานจริงจังมากนะฮะ
เลขที่ออก
เลขที่ออก มาแล้ว
ลุ้นให้ก่อน
72 2
72
เอา
เฮ้ย เฮ้ย ยังไงลุงจิม อ้าวลุงจิม
เอา
รางวัลที่หนึ่งเหรอลุงจิมน่ะ
บ้านกกตูม แม่พี่
ฮะ
กกตูมถูก หมดบ้าน
อ้าว
คอยผัดลืม
ใคร
พระเจ้าคอยเลยโอ้ยแม่พี่
บ้านกกตูมถูกทางหมู่บ้านเหรอ
ใช่
เลขอะไรอย่างอ่ะ
ถูกไฟผัดได้ไฟเลข2772
มาจากไหน
มาไปเอากับเสาสำนานนั่นแหละโอ้ย
ย่านนี้ถูกเหรอ
ค่อยลืมเขาซื้อกันหมดบ้าน
เขาถูกกันหมดบ้านยกเว้น
โอ้ยค่อยลืม
ย่าหนิง
มันบอกว่าเขายังคิดเห็น
กกตูมถูกหมดหมู่บ้าน
ใช่
7
อุ้ย
2 7
แม่พี่ค่อยไปซื้ออันของสป
โอ้ยย่าหนิงไม่ถูกกับเขานะทุกคน
ค่อยก็เลยลืมเลย ป้า
7ก็มี
เพื่อนบอกว่า
2ก็มี
ให้
นี่
อ่ะที่ไหนกรีด ช่างกรีด <laughs> ช่างกรีดมาจากอาคารที่ก่อสร้างอยู่ <laughs> โอ้
ค่ะ
ดีใจกับท่านที่มีรางวัลด้วยนะฮะ6 ตัว 15125
ทะเบียนรถออกหมดเลย
272นะฮะ
โอ้ยแม่พี่
125272นะครับ125272นะฮะ125272นะครับผม